เปลี่ยนบรรยากาศไง อยู่สี่แยกอะไรนะตรงนี้อยู่สี่แยก
มีปลา
ก็จะมองเห็นนกกระยางนะคะ ว้าย <laughs> จะมองเห็นนกกระยางนะคะแถวนี้ดีมากเลยบรรยากาศ
ระวังรถนะพี่ ปลาใส่กระจก เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟเหรอพี่
ใช่โอ้โหสวยงามมากเลยอ่ะ
ร้านบัว
อ๋อเขาปิดไปงานมีธุระ นี่ก็อยู่ตรงข้ามกับส้มตำริมเหรอร้านส้มตำอะไรคะ
ส้มตำริมสระ
อ๋ออยู่ตรงข้ามส้มตำริมสระ อ้าวแล้วมันมีสระหรือเปล่า
เมื่อก่อนเขาอยู่ข้างในพี่มีสระแต่เขาย้ายมาอยู่ข้างนอก
ดอกไม้สวยงามปลูกเยอะๆ ปลูกเยอะๆดอกไม้ปลูกเยอะๆนี่ดอกไม้ดอกไม้บ้านเขาก็มี กาแฟ อีทชิลคาเฟ่ เห็นไหม อุ้ยอยากเห็นดอกไอ้เนี่ยสวยเขาเรียกดอกอะไรนะดอกเทียนใช่ป่ะ เออเดี๋ยวดอกเทียนจะมานั่งกินอีกให้มันออกดอกก่อน นั่นแหละ รอกาแฟ รอกาแฟตั้ง
ของเขาเหรอ
<laughs> เดี๋ยวจะไปเอารถเดี๋ยวจะไปเอารถ มันจอดไกลไป ไม่ทันก่อนเอาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ตั้งไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไป ขยับรถแป๊บนึง ส่องน้องนกไปด้วยมองไม่เห็นน้องนก ตอนแรกว่าจะเข้าแมคโคร แล้วฝนมันลงเม็ดไง
อ้าวโอ้โหฝนตกเหรอคะ
ฝนลงเม็ดต้องจะมาหยุดเนี่ย
เห็นว่ามันครึ้มเลยเนาะพี่
ฝนลงเม็ดโอ้ไม่คงไม่เข้ามาแล้วกลัวมันตกหนักเลย นี่เรามาดูชาไทยกัน เดี๋ยวเรามาดูชาไทยเดี๋ยวเอาตังค์ให้ก่อน นกเขาไม่หนีจริงด้วยจริงด้วยเห็นไหมส่องไปด้วยเอาดูไปด้วย ไกลๆนู่นกำลังกางปีกกันใหญ่เลย โหวิวสวยเลยอ่ะ วิวสวย
ข้าวขึ้นก็จะสดใสกว่านี้
ใช่ไหม
นี่ข้าวยังไม่ค่อยโตดี
อ๋อ
ถ้าข้าวโตมันก็จะเขียว
ชม เห็นนกไหมน่ะเห็นนกกันไหมน่ะ ยางนกกระยางหายไปไหนกันหมดแล้ว อยู่ป่ะ อยู่ แต่รู้สึกนกกระยางไปไกลจังเลยไม่เข้ามาใกล้เลยอ่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะจ๊ะ ใช้ได้ไม่ต้องหวานมาก นี่แหละชาไทย ชาไทยต้องเป็นสีแดง ให้ชมบรรยากาศ มันลงเม็ดใหญ่อยู่หรอกแต่ตอนนี้มันหยุดแล้วฝนน่ะ กับดอกอะไรนะเดี๋ยวอุไรเหรอทองอุไร ดอกทองอุไรแล้วก็สวนดอกไม้หน้าบ้าน
ใช่ ค่ะ เอาเป็นถุงเล็กเหรอคะหรือนี้ด้วย
เราก็จะตกแต่งดอกไม้ไว้เห็นปะ ดอกไม้สีขาวๆแขวนตะกร้าหน้าบ้าน